อังคือสัญลักษณ์แห่งความเป็นอมตะทั้งในโลกนี้และในปรโลก
เวลาที่ยายอัสวานมองคุณนายอะดูก็รู้ว่าอยากได้
ผมฝันว่าตัวเองคือลาดาเมส และคุณคือไอดา มันบังเอิญมากไปไหมครับ
คุณผู้หญิงคะ <laughs> คุณผู้หญิงหิวหรือยังคะ
ยังจ้ะ ฉันมีนัดทานข้าวกับคุณจุลทัศน์แล้วก็ท่านอุปทูต
ค่ะ
แจ่มจะไปทำอะไรก็ไปสิจ๊ะ ฉันขอแต่งตัวก่อน
<laughs> ค่ะ แต่ว่าถ้าคุณผู้หญิงหิวหรือจะกินอะไรรองท้องก่อนไปกินข้าวบอกแจ่มนะคะเดี๋ยวแจ่มจัดให้ค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ค่ะ
โอ้
สวยจัง
แต่งตัวอย่างกับจะไปเดท เอ๊ะ หรือว่าไปเดท
เดทเดิดอะไรกัน ก็ดินเนอร์กับเพื่อนนี่แหละ แต่ก็แค่ มีแขกมาเพิ่มอีกคน
หรือว่าคุณจุลทัศน์ เขาจะจับคู่ให้ตากับเพื่อนของเขา ที่จะมาแนะนำให้รู้จัก
นั่นนะสิ สงสัยตาจะเป็นคนแรกในกลุ่มที่มีแฟน
แหม นี่ หน้าตาก็ไม่เคยเห็น นิสัยใจคอก็ไม่รู้จะเป็นยังไง พูดไปถึงขั้นแฟนซะละ
ก็ไม่แน่นะตา เรียนอยู่ที่ลอนดอนตั้งหลายปี ก็ไม่เห็นจะมีแฟน อาจจะมาเจอเนื้อคู่ที่ไคโรก็ได้
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ขอเห็นหน้าตาก่อน คนอย่างดวงตาถ้าจะมีแฟนเนี่ยไม่ใช่ใครก็ได้นะคะ ต้องพิจารณากันหน่อย
ก็เลือกด้วยกันทั้ง3คนนั่นแหละ ถึงยังโสดพร้อมหน้าแบบนี้ไง
แต่วันนี้ เราจะมาดินเนอร์กับผู้ชายสองคน คุณจุลทัศน์ ก็ยกให้นา ส่วนคุณ ชื่ออะไรนะตา
คุณราชัน
คุณราชัน ก็เป็นของตา
แล้วเธอละเนตร
ก็ไม่แน่นะ ฉันอาจจะ จะมาเจอใครบางคนที่นี่ก็ได้
จุลทัศน์ ทางนี้
ราชัน อุปทูตผู้รักษาการแทนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับทุกคน คุณดวงตา คุณนัยนา คุณเนตรนภา
ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ
ผมโทรมาสั่งอาหารไว้ให้ก่อน คิดว่าน่าจะรับประทานได้ เพราะผมโทรถามตาก่อน
โห คุณจุลทัศน์นี่ละเอียดจริงๆเลยนะคะ ว่าไหมนะ
ค่ะ
ลองชิมดูนะครับ ว่าอาหารที่ไคโรจะสู้อาหารที่ลอนดอนได้หรือเปล่า
ผมขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วนี่ไม่ทราบว่าพรุ่งนี้มีโปรแกรมทัวร์ที่ไหนต่อหรือเปล่าครับ
ก็ คิดไว้จะไปพิพิธภัณฑ์ค่ะ
พวกเรากะว่าจะไปพิพิธภัณฑ์กันตั้งแต่เปิดเลยละค่ะ แล้วก็คงจะอยู่กันจนเย็นเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขออนุญาตพาทุกคนไปเที่ยวที่ตลาดคานต่อได้ไหมครับ ไม่ทราบว่าจะเดินตลาดกันไหวหรือเปล่า
ตลาดข่านแล้วคะ
ใช่ครับ ชื่อเต็มๆชื่อว่าตลาดคานเอลคาลิลีเป็นตลาดเก่าแก่ของอียิปต์เลยนะครับ อายุประมาณ 600 กว่าปีได้แล้ว
โอ้น่าสนใจจังเลยนะคะ ตากับนาไปไหม
ไปสิ
ชวนขาช็อปอย่างตา มีหรือจะพลาด
อย่าไปฟังจุลทัศน์นะคะคุณราชัน ตาไม่ได้ช้อปปิ้งเข้าสายเลือดขนาดนั้นหรอกค่ะ
รีบออกตัวเลยเชียว กลัวคุณราชันเขาจะเปลี่ยนใจไม่พาไปละสิ
ผมเข้าใจนะครับว่าผู้หญิงกับเรื่องช้อปปิ้งเนี่ยเป็นของคู่กัน และผมก็ยินดีที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขที่ไคโร
แม่ครับ
ผาเองเหรอลูก
ครับ หิวข้าวหรือยังครับแม่
หิว แม่หิวมากด้วย แจ่ม ทำไมไม่เรียกฉันกินข้าว
ก็หนูถามคุณผู้หญิงแล้วค่ะ แต่คุณผู้หญิงบอกยังไม่หิวอะ
โกหก แกไม่เรียกฉันสักคำเลย นี่ถ้าลูกที่ยังไม่กลับมาฉันหิวตายไปนานแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรครับแม่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับ ผมก็หิวเหมือนกัน จำที่ไปจัดโต๊ะไป เอาให้เสร็จภายใน10 นาทีแล้วกันนะ
5 นาทีก็เกินพอแล้ว รีบไปเลยฉันหิว
ค่ะค่ะค่ะ
หา
ครับ
เรากินข้าวกันสองคนนะลูก อย่าให้ใครมากินกับเราด้วยนะ
ครับแม่
โดยเฉพาะนางเนตร นางเนตรนภา นางปีศาจ ไอ้นางเพื่อนช่วยนางเพื่อนทรยศ อย่าให้มันกินนะถาอย่าให้มันกินนะ ให้มันหิวตายเป็นผีอดซอมเลยนะถานะนะ
แม่ใจเย็นๆนะครับ
กินกันสองคนนะ
ครับ
ฉันก็แค่สงสัยว่าคุณราชันให้ดวงตาฮอรัสอีกอันกับใคร
ทำไมอาร์ตกับเขาจึงมีสร้อยคอรูปดวงตาฮอรัสเหมือนกัน
สนับสนุนโดย True 5G อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา